คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดสระบุรีติดตามการดำเนินงานป้องกันแก้ไขโควิด -19 เร่งฉีดวัคซีนกลุ่มเสี่ยงครับ นายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมหารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระบุรีติดตามสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่ห้องประชุมพระพุทธบาทศาลากลางจังหวัดสระบุรีครับซึ่งสถานการณ์ขณะนี้มีแนวโน้มดีขึ้นแต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ 244 รายนะครับมีผู้เสียชีวิตสะสม 217 รายการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 อยู่ที่ 188,094 รายครับเข็มที่2นะครับอยู่ที่จำนวน 101,031 รายจังหวัดสระบุรีจะมีการยกระดับการดูแลสตรีมีครรภ์ตามนโยบายนายกรัฐมนตรีที่กำหนดต้องไม่มีสตรีมีครรภ์เสียชีวิตและต้องไม่มีผู้เสียชีวิตที่บ้านจากโรคโควิด -19 ซึ่งได้มอบให้อำเภอประสานโรงพยาบาลลงพื้นที่สร้างความเข้าใจกับประชาชนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยในที่ประชุมนะครับได้มีการกำชับในเรื่องของการตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองหรือ ATK เมื่อตรวจพบผลติดเชื้อหรือมีเหตุอันควรสงสัยแล้วนะครับจะต้องทำการแจ้งพนักงานโรคติดต่อภายในระยะเวลา 3 ชั่วโมงครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการแจ้งตามมาตรา 31 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทนอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับยังได้มีการกำชับและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนในกลุ่ม 7 โรคและสตรีมีครรภ์ในเดือนกันยายนนี้ต้องได้รับวัคซีน70% ครับ